จ้าเอสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะโบมานั่งเอกเขนกอยู่ที่กลางสนามเลย กำลังรอมิสเตอร์นะคะมิสเตอร์ไปอาบน้ำ วันนี้จะออกไปดูหนังกันนะคะ ร้อนมากอากาศร้อนๆนะคะ พยายามแต่งหน้าซะฉ่ำเลยไม่รู้เห็นมั่งหรือเปล่า สวยไหมอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยสวยออกสื่อเท่าไหร่นะ วันนี้น่าจะ เป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ เจริญตาสำหรับผู้ชม <laughs> วันนี้จะไปดูหนังที่ IMAX นะคะ ไม่ใช่โรงหนังที่เดอะมอลล์ใกล้ๆที่ไปประจำนะ พวกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นหนังหนัง IMAX หรือหนังสามมิติหรืออะไรหรือเปล่า มิสเตอร์เขาก็เลยไปที่โรงนี้ เป็นโรงที่อยู่ริม ริมแม่น้ำนะคะ เขาเรียก Riverfront นะคะ Riverfront ก็เคยไปมาแล้วแหละ ก็ มิสเตอร์ไม่ค่อยชอบเดินเล่นเพราะจะเดินเดินหมุนหมุนไปเรื่อยๆอ้วนไหม มันอ้วนนะ แต่ทำยังไงได้นะเมื่อมันอ้วนไปแล้วอะก็ก็ยอมรับสภาพตัวเอง เพราะตอนนี้กำลังพยายาม ลดอยู่กระโดดเชือกนะคะ วันนี้ยังไม่ได้กระโดดกระโดดกระโดด วันนี้ยังไม่ได้กระโดดแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปกลับมาแล้วจะกระโดดนะคะ ให้ดูความอ้วบอ้วน ถึงแม้ เราจะอวบอ้วน เราก็น่ารักเรามั่นใจว่าเราน่ารัก <laughs> เมื่อเรามีความมั่นใจแล้วนะคะ เราก็จะจะไม่รู้สึกเคอะเขินเวลาเราแต่งตัวใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราไม่เคอะเขินเรามองว่าตัวเองดี เวลาเราออกไปไหนเราก็มั่นใจเราก็ไม่ต้องมามัวกังวล คิดว่าเออคนนั้นคนนี้เขาจะมองเราว่าเราอ้วนหรือเปล่าใช่ไหม มันอยู่ที่ความคิดเราอะใช่ปะเออ <laughs> โอเคงั้นก็ ไปดีกว่าโป๊ทำคลิปวิดีโอภาษาอังกฤษ เป็นภาษาอังกฤษสำหรับคนไม่มีความรู้ไม่มีพื้นฐานนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดตามดูใช้วิธีการ ฟังแล้วก็จำเอาไปใช้อย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องรู้แกรมมาไม่ต้องรู้หลักอะไรนะคะ ไม่ต้องมีคำถามจำแล้วก็เอาไปใช้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่า น่าจะง่ายไงน่าจะง่ายสำหรับคนที่เอ้ยก็ไม่เข้าใจไม่รู้รายละเอียดเลยอะแต่อยากอยากพูดได้ก็เอาไปใช้เลย แต่ถ้าใครที่อยากจะจะเรียนแกรมมารู้รายละเอียดด้วยที่มาที่ไปนะคะ ก็ มาถามได้หรือว่าจะเรียนส่วนตัวกับโอ๊ตก็ได้ทางสกายนะคะผมไม่คิดตังค์นะเรียนฟรีก็แค่นัดเวลาให้ตรงกัน แล้วคุณต้องรับผิดชอบเวลาแล้วก็วันที่คุณนัดต้องมานะไม่งั้นโอ๊ตนั่งรอเกอร์นะ แต่โอ๊ตก็ไม่ได้เก่งนะคะ สอนได้เท่าที่สอนนะคะ ไม่ได้เป็นคุณครูไม่ต้องเรียกคุณครูนะคะ เรียกว่าโอ๊ตพอ ไปแล้ว ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ออกเดินทางกันดีกว่าวันนี้ร้อนจริงๆเลย ถึงแล้วแดดร้อนมากๆเลย ตรงนี้จะเป็น ลานจอดรถด้าน ด้านทางเข้า ง่ายๆ วันนี้โชคดีมีที่ว่างจอดด้วย ปกติแล้วต้องไปจอดอีกฟากหนึ่ง ปกติต้องไปจอดฟากฝั่งนู้นน่ะ ถ้าใครได้ดูวิดีโอที่เคยมาน่าจะจำได้ แต่ตอนนั้นมา อากาศยังเย็นอยู่ วันนี้ร้อน ร้อนมาก อีกฝั่งหนึ่งเป็น ที่พักนะคะ คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ ที่นี่เขาน่าจะมีเป็นแบบทั้งเช่าและขาย ที่เวลมิงตันเมืองเขาจะใหญ่กว่าเดลาแวร์ไอ้ไม่ใช่เดลาแวร์ เมืองเขาจะใหญ่กว่านิวเวิร์กที่ป้าโอ๊ตอยู่กันนะนะ โอเค เข้าไปข้างในกันดีกว่า นี้ปีเตอร์เขาซื้อออนไลน์ไว้ก็ มารับตั๋วตรงนี้ ออกมาจากโรงหนังแล้วนะคะ เพิ่งดูหนังจบน่าจะประมาณสองชั่วโมง โอ้ยโอ๊ต เมื่อยหัวเข่ามาก เก้าอี้มีทั้งหมด ทั้งหมดสิบเก้าเก้าอี้นะ ปรากฏว่า โอ๊ตนั่งกัน เจ็ดแปด แล้วก็มีคนถัดไปคือเก้าไม่มีคนนั่ง แล้วตั้งแต่นั้นก็คือสิบไปจนถึงสิบเก้ามีคนนั่ง แล้วก็มีคนนั่งตรงที่หนึ่งถึง หนึ่งถึงห้ามั้ง หนึ่งถึงห้าหรือหนึ่งถึงหกมีคนนั่ง ทีนี้ อีกเก้าอี้ เก้าอี้ตรงที่ตั้งแต่ ตั้งแต่สิบถึงสิบเก้าเว้ย เขาปรับเหยียดขาได้อ่ะ แล้วมันดันมาตรงถึง ตรงป้าโอ๊ตโอ๊ตนั่งอยู่ที่แถวที่ที่เก้าอี้ที่ ที่ ที่เท่าไหร่วะ ที่แปดมั้ง แต่มันมีมันมีว่างอันนึงคืออันที่ ที่ถัดไปกับโอ๊ตไม่มีอ่ะไม่มีที่หนึ่งแล้วก็มีคนนั่ง ตั้งแต่คนนั่งถัดจากโอ๊ตไปจนถึงสิบเก้าอ่ะเขาปรับขาได้ แต่ตั้งแต่โอ๊ตนั่งไปจนถึง ถึงเก้าอี้หนึ่งเว้ย มันปรับไม่ได้อ่ะ มันเสียมั้ง นั่งเมื่อยเข่าอ่ะ สองชั่วโมงคิดดู เพราะว่า เก้าอี้อันเนี้ยมันสูงกว่าเก้าอี้เก้าอี้แบบเดิมไง เก้าอี้แบบเดิมมันปรับไม่ได้มันจะเตี้ยกว่า เก้าอี้แบบนี้มันปรับได้มันมันมันสูงกว่า โหเมื่อยเข่า ร้อน ในโรงหนังหนาว กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ